ยำสิ
พี่น้องเห็นแมงกินูนบ่ กินูนเด้นี่ มื้อ
ถ่ายคลิปจะได้ให้ได้ฟันหมด
มื้อนี้สิพาอั่น ป่นกินูนเนาะ กินูนขั่วแล้วก็ตำใส่บักม่วงเนาะพี่น้องเนาะ คุณน่ะเครื่องเฮา ดำเนินรายการโดยแม่ลุงแล้วก็ล่างฝานบักม่วง
ปลาลงมาไก่ใต้ ใช่บอกคะเด่นแม่น แม่นแล้วครับ แล้วโคกมาตำมาพริกกัน แล้วมันก้อยกระป๋อมเนาะก้อยแง่เนาะ
ก้อยบักความกับสูตรเดียวกันเนาะใส่บักม่วงใส่อันนี้คือกัน
ต้องบอกม่วง อืม ไม่ได้ทำขนมที่บอกนะก็ไหนก่อนที่จะเฮ็ดแล้ว มะม่วงนี่สมเด้ เมื่อนั้นตำใส่บักม่วงอันนั้นเด้
ม่วงหน่อยบ่
เมื่อเมื่อนั้นตำใส่บักม่วงมะม่วงมันน่ะไหมแต่ว่ามันมันมันจะแก่มันจะได้มันน่ะไหมมันสิบ่สมแฮงบ่ได้ไปเอา
ต้นได้ล่ะ
ต้นของยายต้นของยายอันนี้ต้นมะม่วงปุ่มเด้นี่
ต้นหลังบ้าน โอ้
จะได้บ่ได้สิสม มา เอาละตำ ต้องทายต้องตำไปเด้
แม่น
แบบนี้
อู้ก็เป็นตาแซ่บแท้
อืม มันไก่มันนี่ มันก็อย่างมันจะ
สร้างมัน
ตำ สอนให้นะสอนสอนสอนอยากการตัดสินยำเฮ็ดข้างยางข้างยาง
ยำแน่ล่ะ
เฮ็ดแล้วเล่ากันเนาะยุบเลยได้มือเฮาบ่ได้
เออเอามันเด็ดตัวละ
อืม
ผมมองใส่ทำนี่บ่ฮะ
เดี๋ยวทำนี่
มันสิสมบ่
สมเด้อมาปุ่มกระขาดเด้อ
อืมเอา
ไม่มันมาอ่านเด้ ปรุงก่อนปรุงก่อนเอาลง
อืม
น่าแซ่บกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเด้อ ถ้าก็อันนี้
ใส่รถประแดก มื้ออื่น
อยากจะไปจังหน่อย
มื้ออื่นผมซื้อมา มื้ออื่นผมเสียมา
จ้ะ
เอาจิ้มจิ้มเราคือเยี่ยมจางบ่ซิม
หนูเลยล่ะได้ยิน
แล้วพ่อไอ้เนี่ยเราก็ซอง
เขามาซองเบิ่งอ่ะนะ
มาซอง
ซอง
ได้ยีบะบกม่วง
บ่
เอาสมเลยแล้วเนาะมันเวลามันหย่ำ
อืมถึงได้เลย
ไปกิน
แม่น้องหนูไม่แกงหอมแม่หนูห่อ
เออมันมีแกงบอล
ใส่ไข่มดแดง
อืม
ใส่เห็ด
มันว่ามันกินบ่เป็น
เอาก็แซ่บตัวเนาะ
หนูกินบ่เป็น
นอกกับของแซ่บ
อืม ระวังอันขามเด้อนะคะกระเด็ดออกบ่เบิดเด้อนี่เด้อค่ะเด้อ
เอามาให้หมู่กิน
อืม
อุ
อันนี้ของน้องแน่เพราะน้องแน่บ่กิน
้ยเป็นแต่แซ่บหลาย
เอาไปบ่กินข้าวน้ำเฮาบ่มื้อ
กินข้าวเด้อบานกินข้าวจ้า
หึ